สวัสดีครับคุณผู้ชมครับตลาดอาหารที่เกิดขึ้นในอเมริกานะครับโดยเฉพาะในรัฐแคลิฟอร์เนียเนี่ยในช่วงโควิดที่ผ่านมานะครับมีให้เห็นเต็มไปหมดเลยนะครับแล้วก็วันนี้ครับผมมายืนอยู่ที่เมืองลองบีชนะครับอยู่ที่วัดพุทธวิปัสสนานะครับวันนี้เป็นวันแรกนะครับที่มีการเปิดตลาดอาหารไทยนะครับมีบรรยากาศยังไงบ้างนะครับรวมถึงมีอาหารอะไรขายบ้างนะครับเดี๋ยวตามผมกันเข้าไปได้เลยครับ
Good morning. I want to welcome everybody to the Wat Thai Vipassana. This is the first day of the food market, celebrating Thai food, culture, and music every Sunday starting at eleven to five p m and look forward to participation from the whole community. Thank you very much.
ดีใจมากเลยค่ะ เราเห็นเพื่อนๆได้มีกิจกรรมมาร่วมกันค่ะ แล้วก็มีอาหารหลากหลายได้ขายให้เป็นรายได้ช่วยค่าน้ำค่าไฟทางวัดนะคะ แล้วก็มี parking ที่จอดรถเยอะนะคะ
Yeah, very exciting. I'm happy to be here and uh, support the temple and uh, eat some wonderful Thai food and uh, spend time with my family and friends. Please come out, enjoy.
ก็อยากเชิญชวนให้ทุกทุกท่านมาทำบุญแล้วก็มาลองทานอาหารที่วัดพุทธวิปัสสนา ทุกวันอาทิตย์ก็จะมีตลาดแบบนี้ ขอบคุณมากนะคะ สวัสดีค่ะ
วันนี้ทำลอดช่องกะทิค่ะลอดช่องไทยเป็นของฝากให้กับทุกคนที่มาร่วมงานที่วัดนี้นะคะ ถ้าเกิดว่ามาที่วัดเราก็จะมีอาหารมากมายแล้วก็ขนม ส่วนลอดช่องนี่ก็จะมีมาเป็นช่วงๆวันที่มีงานสำคัญของวัดนะคะก็จะทำมาแจกหรือว่าทำเป็นโรงทานค่ะ
ตั้งแต่ retire มาเริ่มมีโควิดก็ไม่ได้ไปไหนส่วนมากก็จะอยู่กับต้นไม้ เริ่มจากน้อยๆก่อน พอขยายไปขยายมามันก็เยอะขึ้นก็เลย แบ่งปันให้เพื่อนฝูงบ้าง ได้ข่าวว่าทางวัดเขามีงานออกร้านก็เลยมาลองมาดูก็จะแบ่งผลกำไรทำบุญบ้าง
เอ่อชื่ออ้อจ้าขายขนมน้ำปลาร้าทุเรียนขนมแห้งทุกอย่างจ้าแล้วก็มียำปลาดุกฟูนะคะ แคบปลานะคะแคบปลามาจากปัตตานีมาใหม่นะคะ ทุกวันอาทิตย์นะคะเจอกับพี่อ้อได้นะคะรถแรกแจกแถมค่ะ
วันนี้ก็ถือว่าเป็น ฤกษ์ยามดีหรือวันดี ที่วัดพุทธวิปัสสนาได้เปิด ร้านอาหารเรียกว่าฟู้ดเซล ก็ในนามของเจ้าอาวาสก็ขออำนวยอวยพรท่านสาธุชนทั้งหลายถ้ามีเวลาก็มาชิมรสอาหาร ก็รสเก่าเจ้าเดิม แห่งแม่ครัววัดพุทธขอเจริญพร
เอาครับนี่ก็เป็นทั้งหมดของตลาดอาหารที่วัดพุทธวิปัสสนาที่เมืองลองบีชนะครับใครอยู่ใกล้ๆก็มาใช้บริการได้เลยครับเปิดทุกวันอาทิตย์นะครับเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกานะครับแล้วก็ดูเสร็จแล้วอย่าลืมกดติดตามเพจร้านเด็ดอเมริกาไว้ด้วยนะครับยังไงวันนี้ขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ที่หน้าครับสวัสดีครับ